ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับวันนี้ผม นอกจากหัวใจผมจะเสริมใยเหล็กแล้วนะ หัวใจผมยังพองโตขึ้นโตขึ้นรู้สึกมีความจริงๆเมื่อกี้นั่งคุยกับพี่มุกเนี่ยว่า ผมก็นึกว่าผอ.แกจะจัดแถลงข่าวเล็กๆพอเข้ามาในนี้มันกลายเป็น เป็นงานแต่งงานไปเลยอะ <laughs> แล้วเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ เอ่อหลายท่านอาจจะ สงสัยว่าเอ๊ะวันนี้ ท่านผอ.จัดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวให้ท่านผอ.มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ แต่ผมก็ วันนี้ก็ภาคภูมิใจที่ที่เห็นบรรยากาศพวกเราทุกคนซึ่งซึ่งผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในพันนะที่มาวันนี้ อีกหลายท่านที่ยังไม่ทราบนะครับก็เป็นการ เอ่อเริ่มต้น นะครับ เป็นการเริ่มต้นที่ดี เอ่ออาคารศูนย์รังสีรักษาเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่พวกเราหลายคนนะครับที่ช่วยกันโดยเฉพาะทางโรงพยาบาลเป็นต้นคิด นะครับที่จะให้มีศูนย์แห่งนี้เมื่อกี้ทางพิธีกรได้นำเรียนท่านทั้งหลายว่า เอ่อในภาคใต้สิบสี่จังหวัดเรามีอยู่แค่สามศูนย์ ส่วนฝั่งอันดามันเราเนี่ยหกจังหวัดเราไม่มีเลย นะตั้งแต่ สตูลจนมาถึงภูเก็ต เราไม่มีศูนย์รังสีรักษา ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ยังยัง ยังไม่เติมเต็ม ประกอบกับ การพัฒนาจังหวัดภูเก็ตเรามีสิบเสาหลักมันมีเรื่องของ medical and wellness อยู่ข้อหนึ่ง ก็ตรงนี้จะมาเติมเต็มนะครับ ไปเติมเต็มในเรื่องการพัฒนาเมืองท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตจึงเกิดโครงการนี้ขึ้น ที่ที่พิธีกรนำเรียนว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็มีงบประมาณในการจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ให้เท่านั้น อาคารกับที่ดินต้องไปรักษาไปหาเองนะ แต่ผมคิดว่าคนภูเก็ตนี่เป็นคนมีบุญนะ พอพูดปั๊บทุกอย่างมันมาเองเกือบทั้งหมดเลยนะแล้วที่ดินอยู่ๆคุณบุญกับคุณคณิตยงสกุลครับมาบริจาคอีกห้าไร่พอดีมันพอดี นะ แล้วที่พอดีกว่านั้นอีกก็เอาท่านประมุขพิสิทธิ์มาเป็นประธาน ในการที่จะระดมกันวันที่แปดกุมภาพันธ์แต่ตอนนี้ระดมมันมาเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดนี่โกยองโอนมาห้าล้านใช่ไหมฮะเมื่อกี้ แต่ลูกสาวบอกว่าถ้าคุณพ่อโอนอย่างเดียวลูกไม่ได้บุญลูกเลยโอนมาอีกล้านหนึ่ง ก็เป็นหกล้านปรบมือให้โกยองกับลูกสาวหน่อยนะ แต่พี่ประมุขนี่ประเดิมมาห้าล้านแรก นะครับแต่แกบอกผมมีกระซิบบอกว่าห้าล้านหลังกำลังจะตามมา อันนี้พูดจริงๆนะไม่ใช่พูดเล่นนะครับ เพราะผมไม่สามารถไปบังคับท่านได้เพราะท่านพูดให้ผมฟังผมก็เลยต้องมาเรียนท่านอีกหลายท่านนะครับ น้องเทม ซึ่งเป็นญาติญาติกับทาง ของพี่มุกมั้ง เขาก็ไปรวมกับพี่น้องนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาอยู่ที่นี่ก็เดี๋ยวก็จะสมทบทุนกันมาทั้งหมด มาบริจาคเช่นเดียวกัน โรงแรมมุกดาราที่พังงา วันนั้นผมได้นำเรื่องนี้เข้าประชุมก็เรียกคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจของกลุ่มอันดามันคือกรอกลุ่มด้วย ก็เมื่อ สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็มีโรงแรมมุก มุกดารา ที่เขาหลักอยู่ใกล้ๆกับครูเดียว มาบริจาคอีกหนึ่งล้านบาทนะครับ และของกะตะด้วยวันนั้นมาอีกห้าแสน โรงแรมมุกดาราที่ พังงาเนี่ย วันนั้นผมกับท่านผอ.ก็ได้ได้คุยก็มีทำพิธีรับมอบเรียบร้อยนะครับ ก็เล่าให้ฟัง ว่าความจำเป็นทำไมต้องต้องสร้างอาคาร รังสีรักษา ฟังไปฟังมาท่านวันนั้นท่านบริจาคหนึ่งล้านนะครับเดี๋ยวท่านจะมาบริจาคอีกหนึ่งล้านเพิ่ม กลายเป็นสองล้านครับ <laughs> และผมว่าผมถึง หัวใจผมถึงพองพองโตขึ้นมาเพราะความเห็นความร่วมมือความรักกันในกลุ่มอันดามันทั้งหมดนะโดยเฉพาะภูเก็ตเราที่เป็นเป็นเจ้าภาพหลักนะครับ อีกหลายท่านผมขออภัยที่อยากอาจจะเอ่ยเอ่ยไม่ถึงที่หลายท่านที่จะมาบริจาคและแจ้งความจำนงจะมาบริจาค ในวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับแต่สาสามารถบริจาคได้ตลอดเวลานะครับท่านใดที่มีวันเกิดในช่วงนี้ก็กรุณามาใช้เวทีวันเกิดในช่องทางนี้ได้เลยนะครับที่สำคัญก็คือใบเสร็จท่านสามารถไปหักลดหย่อนภาษีได้สองเท่าในด้านสา